ตคลองสามวามีนบุรี บนเนื้อที่ของตนเอง ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และได้บรรพชาเป็นสามเณรด้วยศรัทธาอันแน่วแน่ จนกระทั่งมรณภาพในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ด้วยโรคชรา เดิมทีท่านพระยาสุเรนทร์เป็นผู้สนใจในวิชาอาคม และได้รับการถ่ายทอดการปลุกเสกน้ำมันมนต์วิเศษของเจ้าพระยาบดินทร์เดชาปู่ของท่าน สำหรับออกทัพจับศึกให้ผิวหนังคงกระพันชาตรี ทนต่อศาสตราวุธทั้งปวง และก่อนที่ท่านจะบรรพชาเป็นสามเณรยังสืบเสาะหาพระเกจิอาจารย์จอมขมังเวท ขอถ่ายทอดวิชาอาคมแขนงต่างๆ รวมทั้งขอผงวิเศษและว่านศักดิ์สิทธิ์นานาชนิด เก็บรวบรวมรักษาไว้ จนกระทั่งบรรพชาเป็นสา